ตัวนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ผ่านการใช้งานมาแล้วสี่ร้อยห้าสิบบาท อันนี้ใหม่หน่อย ใบละร้อยยี่สิบบาท ร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทครับหนึ่งร้อยบาทนะ เติมของทุกวันเลยใช่ไหมครับพี่
เนี่ย
อ่า เติมของทุกวันเลยนะครับ
หาผัว
เปิดทริปกันไหมครับ วันนี้เรามาที่โตเกียวพลาซ่าถนนมาริวัน อัปเดตในเรื่องของสินค้าที่มาใหม่นะครับ ก็บอกว่าตู้คอนเทนเนอร์วันนี้เข้ามาเมื่อวานวันจันทร์นะครับ วันนี้วันอังคาร มาอัปเดตกันหน่อยครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ บรรยากาศตอนนี้เรามา แดดร้อนมากครับ ตอนเที่ยงกว่าๆนะครับ นี่เลยครับ โตเกียวพลาซ่าห้ามนำกระเป๋าเข้าไปในร้าน บรรยากาศโอ้แก้ว คุณนิชชี่จะเอาอะไรในวันนี้
หนึ่งพันนะ
ก่อนเครื่องไหว
หน้าโตเลย
เยอะมาก เล็กๆ ยังใหม่อยู่เลยนะ ลงมาดูเฟอร์นิเจอร์ครับ ลิ้นชักไม้ โซนเฟอร์นิเจอร์ เสือตัวนี้ครับมานอนเฝ้า
แปดร้อยห้าสิบ
แปดร้อยห้าสิบบาท
ตั้งตั้งพื้นมันก็นั่งชิว
นี่สวยครับเป็นสีดำอืม
อันนี้สวยมาก
สี่พันไหมครับ
ราคาดีด้วย
จองแล้วครับ สี่พันห้า สามพันห้าอันนี้ ลดเหลือสองพันเก้าร้อย มีผู้ ตุ๊กตา ร้อยห้าสิบบาท ที่นี่ดีอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อนๆ สินค้ามีป้ายติด ทุกสินค้าทุกตัวนะครับ มีป้ายติด
ห้าร้อยห้าสิบบาท อ้าวคนไทยเราไม่อยู่
กระเป๋ามือสอง สวยๆ เสื้อผ้า ผ้ามีราคาติด นิชชี่ไปดู ตัวผ้าห่มกันเลยครับ ผ้าห่มขึ้นภู
ไปอ่ะ
หมอนพิงหมอนนั่งหมอนรองนั่ง โอ้ตัวนี้ใหม่ครับเพื่อนๆใหม่มาก ใหม่เอี่ยม สวยงาม เนื้อดีครับ ร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทครับหนึ่งร้อยบาทนะ มีสองตัวนะอันนี้หนึ่งร้อยบาท ชุดนี้แปดสิบบาท อันนี้แปดสิบบาทครับเพื่อนๆมีสอง สองชิ้น แปดสิบบาทเหมือนกันครับอันนี้สองชิ้น นี้สี่ร้อยห้าสิบเหมือนผ้าปูที่นอน ชุดนี้เหมือนผ้าปูที่นอนเลยใช่ไหม ร้อยกว่าบาท ผ้าขนหนูสามสิบบาท
รีวิวซื้อผ้าปูที่นอนสีขาว
<laughs> เขาบอกให้ซื้อ
ผ้าปูที่นอนยังไงให้เหมือนอะไรแปลกๆ
ผ้าปูที่นอนสีขาว หน้าหนาว เข้าสู่หน้าหนาว เสื้อกันหนาว แปดสิบบาท เสื้อหนานะครับเสื้อ นี่เหมือนเสื้อรถ
เสื้ออาชีพ
นักแข่งเลย เสื้อนักแข่ง
เสื้ออาชีพ เสื้อชูชีพเสื้ออาชีพ
เท่าไหร่ครับราคา เสื้อชูชีพเล็ก
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาท
ก็น่าซื้ออยู่นะ
โอ้ ร้อยห้าสิบบาทเสื้อ
เฮ้ยของผู้ใหญ่เหรออยากได้อะ
อันนี้ของเด็กใช่ไหมครับ ไปต่อครับ โก้ จักรยานนะครับที่ ญี่ปุ่น นะครับส่วนใหญ่ถ้าไม่มี ทะเบียนจอดทิ้งไว้เนี่ยทางเทศบาลของเมืองในญี่ปุ่นที่รับผิดชอบ ก็จะ เก็บ มาทิ้งขยะนะครับแล้วก็มีการขายทอดตลาดเป็น จักรยานมือสองต่อไป ซึ่งส่วนใหญ่ ที่เอามาขายนี่ก็สภาพใช้งานได้เลยนะครับ เปลี่ยนยางนอกยางในเท่านั้น อุปกรณ์ตอนนี้มีปั๊มลมครับมีปั๊มลมเข้ามานะครับเพื่อนๆ ราคา ห้าพันห้าร้อย บาท ห้าพันห้าร้อย บาท ต้องดูไฟฟ้านะครับไฟฟ้าใช้ ไฟกี่โวลต์นะ ถ้าเพื่อนมาซื้อก็ดูเรื่องไฟนะครับบางทีอาจจะเป็นร้อยสิบโวลต์ ซึ่งไม่สามารถใช้ไฟบ้านเราได้ นี่ครับ ดูที่ฉลาก ปั๊มน้ำแรงดันสูง โซนของเครื่องมือโซนเครื่องมือนะครับตัวนี้ มา เลือกชมซื้อหากันครับผม เครื่องอะไรเอ่ย ไม่รู้เหมือนกันครับเครื่องอะไร อันนี้แหลกหลังคา สำหรับใส่ เครื่องพวกเรือพวกเจ็ตสกีพวกสกีนะครับ ราคาห้าร้อยห้าสิบนะครับคู่ละห้าร้อยห้าสิบ แคมป์โอ้ร้อยยี่สิบบาท แพงไป ไปครับไปต่อ เครื่องตัดหญ้านี้หกร้อยห้าสิบนะครับ ใช้มือ ใช้มือตัดนะครับใช้คีบ พั่วสำหรับ ใช้งานได้ดีนะครับพั่วใหม่นะอันนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะ พั่วใหม่ จอบ ใหม่ๆนะครับพั่วใหม่มีอยู่สามสี่ชิ้นนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาท ถูกแพงลองไปเทียบกับราคาในท้องถิ่นดูนะครับ เหล็กอาจจะคนละเกรดนะครับเกรดของญี่ปุ่นอาจจะดีกว่านะครับ เก้าอี้สนาม ตัวนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผ่านการใช้งานมาแล้วสี่ร้อยห้าสิบบาทอันนี้ใหม่หน่อย มีถุงนะครับเพื่อนๆมีถุง พร้อมถุงสี่ร้อยห้าสิบบาทครับ สี่ร้อยกว่าบาทซื้อได้เลยนะครับตัวนี้ใหม่ๆเลือกตัวใช้งาน ตัวนี้แปดร้อยห้าสิบครับ สีน้ำตาล ชุดนี้ห้าร้อยห้าสิบ อันนี้น่าซื้อครับเป็นพลาสติกห้าร้อยห้าสิบ รถเท่าไหร่เอ่ยรถคันนี้รถขน สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาท ซื้อใหม่ก็ประมาณนี้นะ สองพัน กว่าบาท ไปครับต่อครับ โซนนี้เป็นโซนแคมปิ้งนะครับ เต็นท์ถุงนอน นี่เต็นท์นะฮะ เต็นท์ใหญ่ๆ อันนี้ สองพัน กว่าบาทยังใหม่อยู่เลยนะ น่าซื้อครับเต็นท์เนี่ย โคแมนนี้ โคแมน สองพันห้าร้อย รีบมาซื้อเลยพี่ตัวนี้โคแมน สองพันห้าร้อย เยอะนะถุงนอน ถุงนอนญี่ปุ่นนี่คือคุณภาพเขาสูงนะ คือบ้านเขาเมืองหนาวนะ อันนี้ของ China นะ Made in China อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาท สามร้อยห้าสิบ บาทนี่ก็ถูกแล้วครับเพื่อน ถือว่าถูก มีทาร์ป มีชุดนั่งเล่น ข้างบนเป็นกระติกนะครับ กระติกน้ำ ผ่านการใช้มาหมดแล้วนะครับ โอเคครับ โซนแคมปิ้ง เราถัดมาไปดู โซนของถ้วยจาน ถ้วยจาน ไปโซนถ้วยจานครับ ตรงนี้มีอะไรมาใหม่บ้าง มีมาใหม่ไหมครับ ชุดที่เป็นอยู่ในกล่องพวกนี้นะฮะ เป็นของยังของใหม่นะครับ พวกนี้ส่วนใหญ่ มาเลือกมาชมได้ครับ ชุดกาแฟชุดนี้ร้อยยี่สิบบาททั้งหมดนะฮะ ห้าตัว ห้า แปดสิบบาทครับชุดนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปดสิบบาท สวยงามชุดนี้ ชุดนี้ขายกันอยู่ที่ แปดสิบบาทเองฮะ มีห้าตัว แก้วนี้ก็ แปดสิบบาท ได้สิบใบฮะ ตกใบละ แปดบาท rare item มากครับล่างนี้ ใบละร้อยยี่สิบบาท ถ้าอีกเจ้าหนึ่งที่ผมรีวิวก่อนหน้านี้ขายเป็นขีดนะครับ น่าจะห้าร้อยกว่าบาท หนักมาก <coughs> ชุดนี้ร้อยยี่สิบบาทนะ จานรอง จานรองแก้ว สวยๆวันนี้เข้ามา เยอะอยู่นะครับ พวกนี้ ชาใช่ไหมน้ำชา เอาไว้ ชงชา สามร้อยห้าสิบบาท ชุดนี้โอ้สวยงาม มี ที่รองและฝาปิดมีช้อน นะครับ ราคา ราคาเท่าไหร่เอ่ย ไม่บอก ไม่มีราคาบอกนะชุดนี้ แก้วชุดโอ้โหแก้วเบียร์ อาซาฮี แก้วเบียร์ ชุดนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับสี่สามสิบสองใบละสี่สิบบาท มีทั้งหมด สาม รอเพื่อนๆมาจับจองกันนะครับ อันนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับที่ ชงชานะครับคอฟฟี่กับกาแฟ ชาและกาแฟ สวยงามสวยงาม เติมของทุกวันเลยใช่ไหมครับพี่
แม่น
อ่าเติมของทุกวันเลยนะครับ
หาเสือก็คือ
ครับลูกค้าซื้อออกเราเติมเลยนะฮะ ชุดนี้ร้อยห้าสิบบาทครับเป็นดู ห้าตัว ใส่ไอศครีมนะครับ นี่แก้วที่เราต้องการ ชุดนี้ร้อยยี่สิบบาท โอเคผ่านแก้วชุด rare item ไปแล้วนะครับตอนนี้เราไปดูที่ขาย แยกกันนะครับ ที่เห็นเลือกกันอยู่นี้คือมาใหม่ๆเลยนะครับ คนที่เขาซื้อมือสองไปขายต่อนะครับส่วนใหญ่ก็ จะมาเลือกอย่างนี้นะครับ เราไม่ไม่ไปยุ่งเขาเราเราไม่ อันนี้ห้าบาทนี่ครับเพื่อนห้าบาทใบละห้าบาท โอ้ถ้วย ห้าบาท อันนี้สิบบาทขึ้นไปครับแก้วพวกนี้ แก้วเซรามิกครับเพื่อนๆ นี่ก็ ราคาตั้งแต่สามสิบบาท สามสิบบาทขึ้นไป
แต่ลิชี่ชอบ ซื้อแก้วลิชี่ชอบปากอย่างเงี้ยนะ อะไรนี้ก็น่ารัก
เยอะมากครับ แก้วสิบบาทสิบบาท
มีเกี๊ยวโคก โอ้ โตโกซี เท่าไหร่สามสิบบาท อืม เพิ่นก็รุ่นขายขายเรื่อง เลือกเลือกเลือก
ใส่กาแฟ กาน้ำชุด เครื่องครัว หม้อชาบู สามร้อยห้าสิบบาทชุดนี้ครับ สีขาวนี่ร้อยหนึ่งนะมัน ไซส์หกนิ้ว อ๋อแปดนิ้ว อันนี้สองร้อยห้าสิบเป็นเหล็ก เหล็กหล่อหนักมาก เข้าแคมใหม่เอี่ยมนะฮะ อันนี้ของใหม่ เหล็กหล่อ อันนี้หม้อพวกนี้ผ่านการใช้มาหมดแล้ว อันนี้หม้อ เตาอะไร สามสิบบาท นี้ผ่านการใช้มาแล้วนะครับ สองร้อย อันนี้ สี่ร้อย หม้อแรงดันทางนู้นนะฮะ ผ่านการใช้มาแล้ว กาต้มน้ำ อันนี้ก็สวย ใหม่เอี่ยม สามร้อยห้าสิบบาท พร้อมฝา อันนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะฮะ มารุโตะ เครื่องครัว อันนี้จานเบนโตะ ยี่สิบบาท สวยๆเลยนะ ชุดนี้เจ็ดสิบบาท ชุดนี้แปดสิบสวยๆเลยฮะ เครื่องครัวทางนี้เป็น กาน้ำร้อน กระติกน้ำร้อน ส้อมช้อนมีด อุปกรณ์ในครัว ที่เปิดขวด ก็ฝากไว้ครับ ตัว สินค้ามือสองโตเกียวตาต้าคุงขอนแก่นนะครับก็ ราคาตอนนี้ซื้อสินค้ารวม หนึ่งพัน บาทลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามพัน บาทลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปิดทุกวันจันทร์นะครับ ก็มาได้ครับตั้งแต่ สิบนาฬิกาเป็นต้นไปถึง สองทุ่ม นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเพจเป็นเอกเรื่องเที่ยวด้วยนะครับ และช่องของเราเป็นเอกเรื่องเที่ยว คลิปหน้าพบกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ร่วมสำรวจโลกโดย เป็นเอกเรื่องเที่ยวและกีฬา